การขับรถสามล้อเครื่องรับผู้โดยสารในตัวเมืองเชียงใหม่เป็นกิจวัตรของธวัชชัยมูลอินตะครูหัวหน้ากลุ่มสารวิทยาศาสตร์โรงเรียนสารพีปริยัติศึกษาอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่หลังถูกลดเงินเดือนลงกว่าร้อยละ 50ธวัชชัยเป็นครูมากว่า 15 ปีได้รับค่าตอบแทนตามขั้นปกติแต่ในปี 2562 พรบการศึกษาพระปริยัติธรรมบังคับใช้ระเบียบให้นำเงินค่ารายหัวนักเรียนมาจ่ายเงินเดือนครูเท่านั้น โรงเรียนจึงไม่สามารถนำเงินในส่วนอื่นมาสมทบได้ โดยโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียน
ป่าไม้ลึกๆกรมป่าไม้เข้าไม่ถึงต้นไม้ใหญ่ๆ
94 รูปแต่ละรูปจะมีค่ารายหัว 750 บาทต่อเดือน
ดูดแสง มาสังเคราะห์ด้วยแสงปรุงอาหารเหมือนครอบครัว
รวมเป็นเงิน 70,500 บาท
แบคทีโอคืออะไรนะคลอโรพลาสต์คืออะไร
ทางโรงเรียนต้องนำมาหารจ่ายค่าตอบแทนครูที่มีอยู่
ไฮโดร
9 คนได้คนละ 7,800 บาท
ของเขาเอง
ทำให้ไม่พอเลี้ยงดูครอบครัว
อันนี้หลักการง่ายๆเลยนะครับ
ที่ผ่านมาต้องขายทรัพย์สิน
วิถีพุทธไหมไม่ได้ผิดวิถีพุทธนะครับวิทยาศาสตร์ก็คือ
และนำเงินไปดาวน์รถสามล้อเครื่อง
เอามือถือมาส่องได้นะครับมาส่องแล้วจำด้วยแล้วก็ลงเข้าไปใน
มาขับหารายได้เสริม
ถามว่ากำลังใจมีไหมกำลังใจเห็นลูกพระลูกเณรเนี่ยทำให้ลุกขึ้นมานั่งสู้โดยที่ค่าตอบแทนนะแทบจะไม่พอใช้จ่าย ถามว่าล้าไหมล้ามากๆเพราะเราจะต้องแบ่งกำลังกายของเราเนี่ยไปต่อสู้หาเงินที่อื่น งานเสริมมาเลี้ยงงานหลักงานหลักคือหัวใจคือความเป็นครู สอนนักเรียนอันนี้คืองานหลักคือด้วยใจแต่เอางานเสริมที่มันมีรายได้จากส่วนอื่น มาหล่อเลี้ยงชีวิตเพื่อที่จะมาเลี้ยงตัวของเรา มาหล่อเลี้ยงเพื่อที่จะให้มา เติมเต็มงานหลักของเรานะครับ
ไม่ต่างจากโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ที่นี่มีนักเรียน 350 รูปได้รับเงินอุดหนุนรายหัวรวมเดือนละ 262,500 บาท เมื่อนำมาเฉลี่ยเป็นค่าตอบแทนครูและบุคลากร 30 คน ก็จะมีรายได้คนละ 8,000 ถึง 9,000 บาทเท่านั้นซึ่งน้อยกว่าค่าตอบแทนครูตามขั้นปกติคือ 15,000 บาท 18,000 บาท และ 22,000 บาท
อยากให้ผู้มีหน้าที่ตามกฎหมายตัวนี้คือตามพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม 2562 ได้เร่งรีบและดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าจสป.คือเจ้าหน้าที่การศึกษาพระธรรมทั่วประเทศเขาได้รอคอยมาตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน 2565 จนถึงณบัดเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้รับค่าตอบแทนตามที่กระทรวงการคลังอนุมัติ 15,000 18,000 และ 22,000 ก็ฝากเท่านี้ครับ
เลขาธิการสมาพันธ์ครูโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญระบุว่ากลางปีที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้เห็นชอบเรื่องค่าตอบแทนครูตามพรบกำหนด แต่ล่วงเลยมากว่า 10 เดือน ครูโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั่วประเทศก็ยังไม่ได้รับค่าตอบแทน
จะครบ1 ปีแล้ว มันเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนกันทั้งหมดนะครับครูบุคลากรที่ผ่านมาพอหลังจากที่กระทรวงการคลังเห็นชอบว่าเราจะได้เงินเดือนและค่าตอบแทนตามที่กระทรวงการคลังเห็นชอบแล้วนะก็จึงทางสำนักงานการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญนะครับก็ได้ดำเนินการให้ไปรายงานตัว เมื่อรายงานตัวแล้วนะครับมีเลขประจำตำแหน่งแล้ว มี ขั้นเงินเดือนที่จะเข้าสู่ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากว่าเงินไม่มี
โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาทั่วประเทศ มีจำนวน 408 แห่ง มีครู 4,283 คน มีนักเรียนซึ่งเป็นพระและเณรประมาณ 40,000 รูป เพื่อให้พระและเณรได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาพระพุทธศาสนาตามหลักสูตรการศึกษาพระปริยัติธรรม ควบคู่ไปกับวิชาสามัญตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมครัน เครือบุญ ThaiPBS รายงาน